เอาเลยครับลงมาร้องเพลงชาติครับ
ไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ คงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยใจดวง แรงลบไม่ขาดเอกราช อยากเป็นชาติ
นำข้อที่สองครับ
ถ่ายรูปเป็นเลย
ส่วนแรกครับ
อรหังสัมมา สุปฏิปันเมืองให้เจริญรุ่งเรืองยั่งยืนนาน ขอเชิญพวกเราชาว
ค่านิยมความซื่อสัตย์สุจริตให้เป็นวิถีชีวิตในสัง
สุจริตในองค์กร ให้เป็นรูปธรรม และมีความยั่งยืน
ที่เริ่มแถวแล้วก็ที่คนก้าวซ้ายก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าหนึ่งก้าวตบมือสามครั้งแล้วยกมือขวาแล้วเฮ้ไปเลยครับย้าย ท่านผอนี่แล้วทำไมไม่
เอาเลยทั้งหมดเลิกแถว
มันยังใหม่อยู่ขออภัย